มาแล้วนะครับของสวยๆงามๆนะครับ คัดสวยมาเลยนะครับ ดูตัวใหญ่นะครับใครสนใจก็ทักมาครับ หนึ่งคันรถนะครับเต็มๆเลยนะครับ สะท้อนแสงนะครับ ข้างในก็มีนะครับสวยๆเลยครับรุ่นใหม่ๆนะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ ธรรมดาก็มีนะครับ ใหม่ก็มีนะครับ สวยๆเลยนะครับ ก็สวยครับ12 โล เวอร์พูล ซัมซุงครับ อันนี้ชาร์ป
หมดเนี่ย